คนเกิดวันจันทร์นะค่อนข้างติดปัญหาเรื่องการเงินเอออาจจะแบบว่าหาเงินไม่พอใช้ ระวังนอนไม่หลับฝันร้ายนอนสะดุ้งอะไรแบบเนี้ยเขาบอกว่าเนี่ยระวังเรื่องของการฝันมาก อาจจะคิดมากก็ได้ก็เลยเก็บเอามาฝัน บอกให้ระวังเรื่องบัญชีบัญชีของ Facebook Instagram คนโสดเนี่ยคนโสดมีเกณฑ์มีคู่จริงๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนมายาชาแนลนะคะ อาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับการอ่านไพ่รายเดือนวันนี้ถึงคิววันจันทร์แล้วเดือนกันยายน วันจันทร์กันยาได้ไพ่สำรับที่สามอ่ะมาดูซิวันจันทร์กันยา
Three days later.
กันยา The World เออเลิศอยู่นะมีทั้ง The World The Sun หนึ่งเหรียญโอ้คิดแต่เรื่องเงินเนาะวันจันทร์เป็นอะไร <laughs> เงินไม่พอสักทีคนเกิดวันจันทร์เนี่ยเขาบอกว่ามีเกณฑ์โชคดีมีเกณฑ์อ่าถูกหวยถูกหวยอีกแล้วมีเกณฑ์ถูกหวยเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเอ่อบ้านบ้านตัวเองเช่นอาจจะถูกบ้านเลขที่อะไรแบบนี้เนาะหรือขอพรอะไรไว้ก็อาจจะสมหวังในเดือนนี้แต่ว่าบอกแล้วคนเกิดวันจันทร์นะค่อนข้างติดปัญหาเรื่องการเงินเอออาจจะแบบว่าหาเงินไม่พอใช้เงินกังวลในเรื่องของเงินแล้วกันต่อให้มันมีอยู่ในมือก็ยังรู้สึกว่าแบบมันจะพอไหมเนี่ยมันจะพอไหมอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นค่อนข้างเครียดเขาบอกคนเกิดวันจันทร์เนี่ยมักจะคิดถึงเรื่องที่ยังไม่เกิดทั้งๆที่ดวงตัวเองอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่าในหัวตัวเองแย่เป็นติดลบไปละว่าแบบเออบอกแล้วว่าสิ่งที่กังวลที่สุดคือเงินจะพอใช้ไหมเงินต้องไปใช้นั่นใช้นี่แล้วจะหาเข้ามาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยห่วงลูกห่วงเงินห่วงไปหมดแต่หลักๆก็คือเรื่องของเงินระวังนอนไม่หลับฝันร้ายนอนสะดุ้งอะไรแบบเนี้ยเขาบอกว่าเนี่ยระวังเรื่องของการฝันมากอาจจะคิดมากก็ได้ก็เลยเก็บเอามาฝันอย่างนี้เนาะฝันนั่นฝันนี่ไปหมดอย่างเงี้ยเออบอกแล้วว่าดวงอ่ะมีความโชคดีอยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือประมาณช่วงกลางเดือนใครที่ทำงานประจำเนี่ยเขาบอกว่าจะมีผู้ชายเข้ามาช่วยเหลือประมาณช่วงกลางๆเดือนหรือว่าใครที่ขายของรอออเดอร์ต่างๆเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะได้ได้ออเดอร์ที่ดีใครที่ทำงานขนส่งทำงานเกี่ยวกับที่การที่ไม่ได้อยู่กับที่อ่ะเช่นเอ่อเป็นอะไรคนขับรถขับเครื่องบินแอร์โฮสเตสเอ่อคนที่ รับส่งอาหารอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าจะมีออเดอร์ฟลุกๆจะมีงานใหญ่ๆเข้ามาในเดือนกันยายนเออจะได้แบบมีคนมาชวนให้ไปทำงานหรือว่าอยู่ดีๆเขาก็จ้างเราประจำให้เราไปทำอะไรบางอย่างอะไรแบบนี้เนาะแต่เป็นเกี่ยวกับการขนส่งเป็นเกี่ยวกับการไม่ไม่อยู่กับที่อ่ะเคลื่อนที่นำเข้าส่งออกหรือใครที่จะขายอาหารเป็นแบบว่าฟู้ดทรัคเหรอใช่ไหมเออนั่นแหละก็บอกว่าทำได้เช่นกันงานเกี่ยวกับออนไลน์ขายเสื้อผ้าไลฟ์สดขายอะไรที่เป็นออนไลน์ดีหมดเลยทำได้เลยแต่เขาบอกว่าคนที่มีเพจอยู่แล้วคนที่ขายดีอยู่แล้วระวังถูกปิดกั้นเอออยู่ดีๆระวังถูกถูกแฮ็กเนี่ยเขาบอกให้ระวังเรื่องบัญชีบัญชีของ Facebook Instagram อะไรก็ตามแต่ที่มันแฮ็กได้อะบอกว่าคนที่มียอดขายดีอยู่แล้วเนี่ยระวังโดนแฮ็กส่วนใครที่ไม่เคยขายออนไลน์เลยสามารถขายทำได้เออแต่เนี่ยเป็นห่วงคนที่ดีอยู่แล้วเออระวังเพจ Facebook มีปัญหาเออถูกแบบลองดูซิว่า password เรามาดูเข้าถึงง่ายไหมหรือว่าดูซิว่าอะไรที่แปลกๆเข้ามาเป็นลิงก์เป็นอะไรแปลกๆก็อย่าไปกดอย่าไปกดลิงก์อย่าไปกดอะไรมั่วซั่วมันจะมีปัญหาในภายหลังได้ปลายเดือนมีเกณฑ์ใช้เงินเยอะมีเกณฑ์เสียเงินเกี่ยวกับบ้านกับช่องหรือว่ามีใครคิดที่จะซื้อบ้านใหม่ก็สามารถซื้อได้ในเดือนนี้เพราะมันมีเกณฑ์เสียเงินกับที่อยู่อาศัยหรือว่าใครที่แบบอยู่ดีๆมีเกณฑ์เปลี่ยนที่เฉยเลยได้งานใหม่ก็เลยจำเป็นต้องย้ายบ้านได้งานใหม่เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนหรือว่าใครคิดจะขายบ้านมีสิทธิ์ขายได้นะแต่ว่าต้องลดราคาลงขายบ้านขายคอนโดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะถูกกดราคาหน่อยหรือถ้าไม่รีบก็รอไปก่อนอย่างเงี้ยมีดวงดีนะขึ้นทั้ง The Sun The World หนึ่งเหรียญอย่างเงี้ยเพียงแค่ว่าเหมือนหาเงินมาได้แล้วก็ต้องจ่ายเงินออกหรือว่าตัวเราคิดกังวลเรื่องเงินมากเกินไปบอกแล้วว่างานทางออนไลน์ขายดีขายได้เลยแค่คนที่ขายดีอยู่แล้วให้ระวังเรื่องเพจถูกปิดกั้นหรือถูกแฮกเกอร์แค่นั้นเองมีลิงก์อะไรแปลกๆก็อย่าไปกดเออคนทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้มีเกณฑ์ที่ยอดยอดเงินจะขึ้นหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะทำอะไรได้เขาเรียกว่าจะได้งานใหญ่แต่ว่าอาจจะต้องลงทุนไปก่อนบางส่วนแล้วถึงจะเก็บเงินได้ทีหลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำทุกอย่างต้องมีสัญญานะอย่าไปโลภแบบว่าโอ้โหได้งานแล้วลงทุนทำเลยอย่างเงี้ยโดยที่ยังไม่ได้เงินเลยจากเขาเลยหรือยังไม่รู้เลยจะได้งานหรือเปล่านี่ก็ไม่เอาเออมีปัญหานะแล้วก็ในระวังเรื่องของการนอนไม่หลับแค่นั้นแหละแล้วก็มีเรื่องอะไรอีกคนทำงานประจำมีเกณฑ์เปลี่ยนงานปลายเดือนอย่างเงี้ยมีสิทธิ์ที่จะได้งานใหม่หรือว่ามีคนชวนไปทำงานได้รับมอบหมายให้ทำงานใหญ่ๆเออแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะมีปัญหาเรื่องการเดินทางหรืออาจจะต้องเดินทางไกลขึ้นจนทำให้เราต้องต้องย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยหรือว่าต้องเสียเงินกับการเดินทางมากกว่าเดิมอะไรแบบนี้นะเออแล้วก็เรื่องของความรักเรื่องของความรักก็ถือว่าไปได้ดีมีเกณฑ์เจอคู่ประมาณช่วงกลางเดือนสำหรับคนโสดมีเกณฑ์ที่แบบว่าจะพบรักเออพบรักรักแรกพบแต่ว่าคู่ที่เจอกันทางออนไลน์ก็ให้ระวังหน่อยว่าดูสืบให้ดีก่อนซิว่าเขามีเมียมีลูกอยู่แล้วหรือเปล่าอย่าเพิ่งไปตกลงปรงใจอะไรกับเขาแล้วก็เตือนมาตลอดนะไม่ว่าจะเกิดวันอะไรก็ตามถ้าไปเจอคู่ที่แบบว่าออนไลน์แล้วถ้าแบบคุยกันยังไม่เคยเจอหน้าแล้วให้โอนตังค์ให้อันเนี้ยไม่เอาไม่เอาเด็ดขาดยังไงก็ไม่เอานะต่อให้มันดีแค่ไหนมันเป็นเศรษฐีดูไบเจ้าชายอาหรับอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เอาเจ้าชายอาหรับคงไม่มาให้เราโอนเงินหมื่นสองหมื่นหรอกเนาะเออเราก็คิดถึงหลักความเป็นจริงด้วยไม่ใช่แบบว่าโอ้โห โปรไฟล์เขาดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออดูข่าวอะไรซะบ้างเนาะว่ามันมีอะไรหลอกกันเยอะเหมือนกันเราอย่าไปเชื่อใจอะไรง่ายๆเดี๋ยวนี้ระวังเรื่องของการถูกหลอกทางออนไลน์เช่นเดียวกันซื้อของเก็บเงินปลายทางแกะของดูก่อนสิว่ามันตรงสเปคกับที่เราที่เราสั่งหรือเปล่าอย่าเพิ่งไปจ่ายเงินก่อนหรือว่าซื้อของอะไรก็เช็คให้ดีเอาชื่อเวลาเราจะโอนเงินเราเอาชื่อของบัญชีนั้นไป search ดูซิมันเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเพราะว่าอะไรมีเกณฑ์ถูกหลอกกับการซื้อของออนไลน์อ่ะมีเกณฑ์ถูกหวยใต้ดินอีกอย่างนึงแล้วกันแต่อย่าไปแบบซื้อเยอะถ้าคนที่แบบไม่มีไม่ไม่เคยซื้อมาก่อนก็อย่าซื้ออะไรให้มันเยอะเออบ้านเลขที่เนี่ยสามารถซื้อได้เออมีเกณฑ์ได้โชคจากจากผู้ชายบอกแล้วหรือว่าจะพบรักกับคนเนี่ยจะพบรักกับจะมีแฟนละกันเออหรือว่าจะมีใครมาแบบถูกอกถูกใจคุยกันแล้วชอบมีเกณฑ์ได้เงินก้อนมีเกณฑ์ได้งานใหญ่เออแต่ว่าเหมือนกับว่าได้เงินมาแต่ต้องแบบแลกกับอะไรบางอย่างหมายความว่าอาจจะต้องลงทุนอะไรไปก่อนถึงจะได้เงินเข้ามาอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าทุกอย่างที่ทำบอกแล้วว่าต้องมีเอกสารสัญญานะถึงทำได้ในส่วนของโรคก็บอกแล้วระวังฝันร้ายระวังความเครียดระวังนอนไม่ค่อยหลับเออแบบกังวลมากเลยแล้วก็ใครที่จะทำศัลยกรรมอันนี้พูดเผื่อไว้เนาะทำศัลยกรรมอ่ะดูหมอดูอะไรให้ดีแล้วกันเนาะเขามีความรับผิดชอบอะไรหลังจากที่ทำไปหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าเสพแต่รีวิวมาแล้วพอไปทำแล้วหน้าไม่ถูกใจอะไรอย่างนี้นะก็เลือกหมอให้ดีด้วยหรือว่าดูซิว่าเขามีแบบบริการหลังการขายหรือว่าความรับผิดชอบกับเรายังไงได้บ้างนะมีเกณฑ์ทำศัลยกรรมเออแต่ว่าเนี่ยจะเลือกให้ดีว่าจะเอาแบบไหนจะทำแบบไหนออกมาแล้วหน้าเป็นยังไงเออก็ถือว่าโอเคไม่ได้แย่เออจะลงทุนจะทำอะไรก็สามารถทำได้เช่นกันแต่ทำอะไรให้มันจริงจังอย่าทำทำหยุดหยุดหรือว่านึกจะทำก็ทำนึกจะไม่ทำก็ไม่ทำเพราะว่าบอกแล้วว่ามันมันมันเบื่อมันเหนื่อยมันหน่ายไปหมดทั้งทั้งที่ดวงมันเปิดนะแต่ตัวเราเองเนี่ยแหละมันเหมือนไม่ค่อยมีกำลังใจจะทำอะไรเออทำไม ทำไมอย่างนั้นระวังปัญหาสายตาอีกเรื่องนึงหรือว่ามีเกณฑ์ต้องผ่าตัดอะหรือว่าผ่าตัดในที่นี้คืออะไรแบบลอกตาทำเลสิกอะไรอย่างนี้เนาะเสี่ยงเงินกับการรักษาตาคนโสดเนี่ยคนโสดมีเกณฑ์มีคู่จริงๆอย่าไปดูแต่แบบโปรไฟล์เขานะแบบอุ๊ยต้องรวยต้องมีเงินต้องอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคู่สักที เงื่อนไขเยอะบางคนอ่ะคนโสดบางคนเงื่อนไขเยอะเนี่ยมีเกณฑ์มีคู่แต่ว่าให้พิจารณาโดยรวมหรือใครที่ทะเลาะกับแฟนเก่าก็มีเกณฑ์กลับไปคืนดีกับแฟนเก่าแต่ว่าใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็ระวังแฟนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะไปจับได้ว่าแฟนแอบคุยกับใครในออนไลน์แอบอะไรแบบเนี้ยแต่อย่าไปถึงกับจับผิดเขานะแบบว่าแอบโทรศัพท์เขามาดูอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเจอเนี่ยมันเหมือนกับว่าจะไปจับได้ว่าโดนแฟนนอกใจอืมแต่อาจจะไม่ได้แบบลึกซึ้งอะไรอย่างนั้นนะคือ คือแบบอาจจะคุยเล่นๆเราดันไปเห็นพอดี <laughs> เขาอาจจะแบบบริหารเสน่ห์เรียกเรตติ้งก็ยังไม่ได้มีอะไรเกินเลยแต่ว่ามันเหมือนแบบมันน่าจะมีใครเข้ามายุ่งกับแฟนเราด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าเวลาที่แบบว่าจะไปดูก็ดูให้มันเนียนๆเนาะแล้วก็ไม่ต้องไปบอกว่าดูหมอมาแล้วไปไปดูกับเขาแล้วไปทะเลาะกับเขานะอันนี้มันก็ตลกเกินไปงั้นเดี๋ยวเขาตามมา ด่าอาจารย์ได้ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นในทุกคนนะ มันแค่บอกว่ามีมีโอกาสที่จะเป็นเท่านั้นนะ อ่ะ มีเกณฑ์ถูกหวย แล้วใครถูกหวย แล้วก็ช่วยมาคอมเมนต์ด้วยว่าถูกแล้วถูกเลขอะไรนะ เออ เผื่อแบบเดือนหน้าจะได้ลอกบ้าง ว่าจะเออจะลอกกับใครดีเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องท้อไม่ต้องทุกข์อะไรมากเนาะกับชีวิตอ่ะ คนเรามันก็บอกแล้วว่ามีดีมีไม่ดีอะไรปะปนกันไปอยู่แล้ว แต่ว่าดวงของคนเกิดวันจันทร์จริงๆเดือนนี้คือดีนะ ดีนะ เพียงแต่ว่ามันก็มีเรื่องที่ไม่ถูกอกถูกใจบ้าง อย่างเช่นเหมือนที่บอกจะขายบ้านขายคอนโด หรือจะขายที่ดินอะไรก็อาจจะได้ราคาที่เราแบบไม่ได้อยากขายราคานี้สักเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยเออ หรือมันอาจจะช้าหน่อยกว่ากำหนดที่เราอยากได้ แต่ว่ายังไงก็น่าจะได้เออขอให้ตั้งมั่นตั้งใจเถอะยังไงก็สำเร็จอ่ะเดือนนี้คนเกิดวันจันทร์จะไหว้อะไรดี บอกให้ขยันทำงาน ขยันทำงานแล้วก็จะได้เงินมากขึ้น เออ มันก็มันก็แบบเฮ้ยอาจารย์ใครก็อ่านได้ปะขยันทำงานจะได้เงิน มันก็หมายความว่าเราอาจจะไม่ขยันไง บางคนก็แบบเหมือนขออย่างเดียวเลยขอพรอย่างเดียวแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยชีวิตอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเงินจะมาจากไหนลอยมาบนฟ้าเหรอ เออ มันหมายความว่าเดือนนี้ถ้าคนเกิดวันจันทร์ขยันตั้งใจอ่ะ เงินมันก็จะเข้ามา เออ เนี่ย สัญญาอะไรกับพญานาคเอาไว้ หรือว่าใครที่อยากจะได้เงินได้ทองก็ไปขอองค์พญานาคทุกตระกูลเลย ปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมาพญาอนันตนาคราชพญาศรีสัตนาคราช องค์ปู่องค์ย่าทุกๆพระองค์เลยเนี่ย เดือนนี้จะให้โชคให้ลาภแล้วก็ให้ความเป็นสิริมงคลแก่เราเหมือนที่บอกแต่ว่าไม่ว่าจะไหว้พระองค์ไหนก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นองค์เทพหรือต่างๆนานา เราก็ต้องทำงาน ทุกคนต้องทำงาน ใครที่ค้าขาย แล้วเคยไหว้กระทงอ่ะ กระทงไหว้ตีลงตีศาลหน้าบ้านหน้าร้านอะไรแบบเนี้ย ถ้าจะหยุดทำกรุณาบอกกล่าวเขาด้วยนะ แบบ เคยไหว้มาก่อนอยู่ดีนึกจะไม่ทำก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะ คือถ้าจะไม่ทำก็บอกเขาไปเลยว่าต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะไม่เอาของมาวางเขาจะได้ไม่ต้องมารอ มารอแล้วเดี๋ยวมีปัญหาอีก แต่ถ้าใครที่เคยทำอยู่แล้วแบบขายดีแล้วอยู่ดีก็ไม่ทำก็ก็ลองกลับเอามาทำเหมือนเดิม ถ้าไม่ได้เหลือบากกว่าแรงหรือลำบากอะไรต้องไม่ไม่ต้องไม่ไม่ฝืนใจด้วยนะ พอฝืนใจแล้วมันก็จะไม่ดี หรือถ้าจะไม่ไหว้ก็บอกกล่าวเขาไปก่อนนั่นแหละ แล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเออหรือใครเคยทำแล้วลืมไปก็ก็ทำอีกได้นะ แล้วมันก็จะดีขึ้น งานใหญ่อะไรที่อยากได้ก็ขอองค์พญานาคท่านแล้วเดี๋ยวท่านจะให้เออเนี่ยตั้งโต๊ะไหว้ขอปู่ย่าพญานาคก็ส่วนใหญ่เขาจะไม่ไหว้ของคาวกันเนาะก็ไหว้เป็นผลไม้นั่นแหละก็จะเป็นการเสริมดวงอืมเดือนนี้ก็ไม่มีอะไรแย่ ระวังน้ำรั่วอีกแล้ว เออวันจันทร์น้ำรั่วมาอีกแล้วจ้า อะไรที่รั่วหรือว่าที่พังอ่ะก็คือเปลี่ยนได้ก็คือเปลี่ยนบางบางทีแบบซ่อมแล้วซ่อมอีกมันไม่หายอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากระทั่งพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้ภายในบ้านอ่ะเออมันก็อาจจะต้องไปบำรุงรักษาไปซ่อมมันหน่อยละกันเนาะระวังน้ำรั่วด้วยเนี่ยฝนตกหนักๆดูที่หลังคารั่วหรือเปล่า อุดรูรั่วให้ดีนะอ่ะประมาณนี้คนเกิดวันจันทร์ก็ระวังไม่สบายด้วยเนาะในเดือนนี้มีเกณฑ์ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรหนักๆระวังเรื่องของทางเดินหายใจภูมิแพ้แล้วก็นอนไม่หลับที่บอกนะประมาณนี้จ้าขอให้คนเกิดวันจันทร์มีกำลังใจขอพระแม่อุมาเทวีอวยพรทุกท่านแล้วพบกันใหม่ในเดือนตุลาคมสวัสดีค่ะ